สวัสดีครับวันนี้ รถบ้านวิ่งงานลาล่ามูฟนะครับ นี่ก็รองานครับผม วันนี้งานค่อนข้างจะหายากนะครับ ตอนนี้รออยู่ถนนแบริ่งนะครับผมรอกับเพื่อนนะฮะ นี่ครับ อันนี้คือเขยบุรีรัมย์นะฮะเพิ่งติดสติ๊กเกอร์ไป นี่ก็รอเหมือนกัน ฝั่งตรงข้ามเป็น KFC ครับ ถนนแบริ่งตัดใหม่นะฮะ นี่ เพื่อนไลน์แมนนะฮะเยอะๆเยอะๆ ฝั่งตรงข้ามเป็นสวนเป็นในศูนย์การค้านะครับ สวนอาหารอันนี้เป็น KFC ครับ นี่แล้วก็มีกาแฟ อเมซอนนะครับอยู่ข้างใน กาแฟอเมซอนนะฮะอยู่ข้างใน ตอนนี้ก็รองานกันอยู่ครับ งานหายากมากวันนี้ สองคันครับ รถบ้านวิ่งงานลาล่ามูฟนะครับเวลาว่างครับออกมาลองเคี่ยงเสียงกันครับ แล้วก็มากดงานรอบค่ำครับเผื่อมีได้วิ่งสักงานสองงานก็ยังดีครับ ครับ เป็นไงครับเป็นไงได้กี่งานแล้วครับ ได้กี่งานแล้วครับ ยังไม่ได้ครับ <laughs> อันนี้เป็นพ่อค้านะครับเวลาว่างก็มาวิ่งงาน เคย สหายเมืองแปะเคยบุรีรัมย์ บุรีรัมย์ดีเซล บนดีเซลนะครับวัยรุ่นบุรีรัมย์ อันนี้นะฮะ อันนี้ก็ของผมครับคันนี้รีโวครับอเมซอน รองานกันครับ คนไหนได้งานก็โชคดีไป2 วันมานี้งานค่อนข้างที่จะเงียบมากนะครับ มานั่งรองานกันครับ พี่ๆที่วิ่งแก๊ป มอเตอร์ไซค์ก็อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ นะครับฝั่งโน้นครับฝั่งโน้นก็มีครับผมอันนี้มารอวิ่งงานน่าจะเป็นลูกค้าสั่ง KFC หรือว่ากาแฟอเมซอนฝั่งตรงข้ามนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วครับยังไม่ได้งานเลยครับหายากจริงครับวันนี้งานมีน้อยเลยครับ เขตนี้ครับ งานมีน้อยครับ ขึ้นมาก็กดไม่ทัน เด้งมาแค่ 2-3 ครั้งเองครับตอนเย็น ก็กดยากมากเลยครับตอนนี้รอกับเพื่อน2 คนนะคนนู้นก็รออยู่ครับ พวกผมมีงานประจำอยู่แล้วนะครับอันนี้จะเป็นงานเสริมแค่งานเสริมนะครับ ก็เลยไม่ได้ซีเรียสอะไรครับ มีแล้วก็ไปครับไม่มีแล้วก็พักครับ พักผ่อนไปครับถ้าได้ก็ดีถือว่าดีไปครับ มีงานพวกผมมีงานประจำอยู่แล้วนะครับคนนู้นเป็นพ่อค้านะครับส่วนผมก็ทำงานประจำนะครับ อันนี้เราติดไว้เพื่อวิ่งอาชีพเสริมครับผม ไม่ได้คิดอะไรมากมายครับ อันนี้ก็เริ่มมืดแล้วฮะยังไม่เด้งมาสักงานเลยครับ รอไปครับ นี่จะประมาณทุ่มหนึ่งนะครับเขาจะปิดระบบ รับงานนะฮะตอนนี้ก็รอกันไปก่อนครับ ตรงนี้ฮะ ฟังเพลงไปด้วยรองานไปชิวๆครับผม ครับผม
มันตัวเองก็มอง
นี่เป็นพื้นที่เศรษฐกิจนะครับนะฮะแถวนี้ครับ จะเลื่อนมาแล้วครับตรงไปนี่ก็เป็น ตรงไปนี่ก็เป็นสามแยกครับเป็นถนนลาซานนะครับเลี้ยวขวาไปศรีนครินทร์เลี้ยวซ้ายก็ออกไปทางสำโรงนะครับผม เนี่ยครับ ลองเครื่องเสียงกันไปครับผม อย่าไปเครียดมากครับเพราะว่างานลาล่ามันแค่งานเสริมครับผม แต่ ถ้าได้มาแล้วก็ถือว่าดีครับได้มีรายได้อีกครับวันหนึ่งครับ ครับผมก็ ตราบใด เรายังร่างกายแข็งแรงมีกำลังก็สู้ๆกันไปนะครับผม อันนี้ก็จอดรองานนะครับผม ฟังเพลงไปครับ ครับผม อันนี้รองานนะครับดูครับลักษณะการรองานนะฮะ เคยอุบลนี่จะเป็นสายจวดสายเท่เลยนะครับผมดูลีลาครับ อันนี้พ่อค้านะครับมาหางานเสริมครับ ครับผม ฝั่งตรงข้ามก็นะฮะ เริ่มมืดคนก็เริ่มเยอะแล้วครับ แวะมาเที่ยวมากินอาหารได้นะครับอยู่ซอยแบริ่งครับ แบริ่งตัดใหม่ครับ ครับผม นี่ รอไปครับรอไปมีงานแล้วก็ไปไม่มีแล้วก็พักผ่อนครับเพราะว่ามันคืองานเสริมของเราครับ ครับผม ครับผม ตอนนี้ก็เป้าหมายคือวิ่งงานลาล่านี่วิ่งหาเงินซื้อล้อแม็กเลยครับ เพราะว่ายังไม่ได้ซื้อล้อแม็กเลยยังไม่ได้แต่งเลยครับ ติดแต่เครื่องเสียงกับใส่ท่อมา เขยบุรีรัมย์เนี่ย เพราะว่าถ้าวิ่งงานไอ้ลาล่าได้ก็จะไปใส่ล้อแม็กครับ กำลังเก็บเงินส่วนผมก็ใส่มาแล้วครับ ผมใส่มาแล้วนะ TE37 ครับ ใส่ตามกำลังที่เรามีครับผม เดี๋ยวเวลแค่ว่ากันครับถ้าวิ่งงานมันหมานหาเงินได้ผมก็จะไปใส่เวล ครับผม รอกันไปครับรอกันไป มีงานก็วิ่งไม่มีก็พักผ่อน <laughs> รองานครับรองาน แต่ละคนมีจุดหมายไม่เหมือนกันครับ ส่วนพวกผมก็มีงานประจำแล้วก็วิ่งนี่เป็นอาชีพเสริมนะครับผม ครับผมใครอยากทำก็ทำได้นะครับรถบ้านๆก็หาเงินได้นะครับ ถ้าทำใจครับ ว่ามันจะติดสติ๊กเกอร์นะครับด้านข้างรถอย่างเงี้ยครับบางคนเขาก็ ว่ามันไม่สวยก็ไม่อยากติดนะครับ แต่ผมไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายครับ มันติดมันก็ไม่ได้เลอะเทอะอะไรครับมันก็สวยไปอีกแบบหนึ่งครับอีกอย่างเราก็หาเงินได้ครับ หาเงินได้ครับ ครับ ก็ คลิปนี้ก็คงจะจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวมีอะไรดีๆจะถ่ายให้ดูอีกนะครับคือตอนนี้ <laughs> จอดรับงานกันอยู่ซอยแบริ่งนะครับ ไม่มีงานครับวันนี้ จอดมาประมาณสัก2 ชั่วโมงแล้วครับงานมันเด้งน้อยเลยครับ แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรครับเพราะว่ามันเป็นงานเสริมครับ เป็นงานเสริมเป็นงานแบบ เป็นงานเสริมเป็นงาน วิ่งเสริมของ รายได้ครับเพราะพวกผมมีงานประจำอยู่แล้วครับ ครับผมครับสวัสดีครับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ